สวัสดีครับ ทนาย Nop Sukhaphirom จากการที่นายไพศาล พืชมงคลมาออกรายการใน YouTube อ้างว่าเครื่องบินรบตระกูลเจของจีน มีสมรรถนะเหนือกว่าเครื่องบินรบ F-16 และ F-35 ของอเมริกา โดยอ้างว่าเครื่องบินรบของตระกูลเจของจีน ใช้ระบบนำร่อง นำวิถีด้วย ดาวเทียมเป๋ยโต่วซึ่งมีอยู่รอบ โลก มีถึงสองชั้นคือในขอบ ชั้นบรรยากาศและ ในชั้นอวกาศ และเครื่องบินรบ F-16 และ F-35 นำร่องโดยระบบ GPS ซึ่งด้อยฝ่า ดาวเทียมเป๋ยโต่วนั้นไม่เป็นความจริงนะครับ นะเพราะว่าการนำร่องด้วยดาวเทียมเป๋ยโต่ว หรือการนำร่องด้วยระบบ GPS ต่างมีข้อดีและข้อด้อย ไม่แพ้กัน ทั้งสองระบบ เมื่อเจอตึกสูง หรือ ป่าไม้ บดบัง ก็ทำให้ทั้งสองระบบด้อยประสิทธิภาพลงได้ นะครับการที่จะทำให้ ระบบนำร่องดีที่สุด นั้นจะต้องนำระบบ GPS และระบบดาวเทียม เป๋ยโต่วมา ประยุกต์ใช้ร่วมกัน ซึ่ง มันเป็นไปไม่ได้ เพราะ จีนและสหรัฐอเมริกาอยู่คนละขั้ว นะ จากข้อมูล ระบบ นำร่อง ดาวเทียมเป๋ยโต่วของจีนเหนือกว่าระบบ GPS ของอเมริกาจริงหรือไม่ ไป search ดูใน Google นะครับ โดยพิมพ์คำดังกล่าว ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ